สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็จะไปเที่ยวหาสหายนักดนตรี เมืองเชียงใหม่นะครับ ที่อำเภอดอยสะเก็ด เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีใครอยู่ที่นั่นบ้างนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วครับดอยสะเก็ด ไม่มีใครอยู่ครับ ก็จะออกไปข้างนอก เดี๋ยวก็รอทีมงานเจอแต่เอ็ดดี้ครับ
And boy, I don't speak. I'm taking down to L A.
เอ็ดดี้คือ ช่างซ่อมกีตาร์ของผมครับ แล้วก็เป็นนักดนตรีครับ ผู้ชื่นชอบ เนียวยังครับ เนียวยังเป็น นักดนตรีแคนาดานะครับ เล่นดนตรีโฟล์กร็อกครับ ไปหาฟังได้ใน YouTube นะครับ คนนี้ชอบมากครับ เป็นไอดอล เดี๋ยวเราเดินมาชมบรรยากาศกันครับ ตรงหลังบ้านทับไฟนะครับ แต่ ทับไฟไม่อยู่ครับ ตรงนี้เป็น ที่ที่ศิลปิน อยู่กันนะครับ คิดงานทำเพลงอัดเพลงนะครับ บ้านทับไฟนะครับ นี่ก็เป็น อของของมิสเตอร์ป้อนนะครับ เครื่องดนตรีอุปกรณ์นะครับทำมาหากิน ย้ายจาก รู้สึกว่าจะย้ายจาก แม่ริมมานะครับ ที่จัดงานแชร์อิชแชร์ เดี๋ยวเดินไปหาเอ็ดดี้ครับผม อันนี้ เอ็ดดี้มา จอม ปลาแม่ พวกเมืองป่นไทยก็ได้ ธรรมดาเนอะ นี่ก็เป็นบริเวณที่ จะจัดงานนะครับ แต่ว่าก็ยกเลิกไปก่อน เพราะว่าโควิดนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาแอล หาสหายทุกท่าน เพราะว่าศิลปินอยู่เยอะครับบ้านหลังนี้ เสียงดังมาได้นะครับ ตรงนี้เป็นบ่อปลาเดี๋ยวปลาตกใจครับ ไอดอนเป็นเลยแนวยังครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับ ดูว่าแนวยังเป็นแบบใดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เอ็ดดี้กำลังเตรียมตัวจอม ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
อ่านในกระช่างไหนบ่อย
ป่าได้เยอะอยู่ครับได้แล้วครับผม โอ้ บอสยูเอซี
ป่าเมียง
ไม่ใช่ป่าแล้วนั่นไม่ใช่ป่าแล้วนั่นคนนั่นคนตั้งหลังนั่นคน ป่ามีแห้งเต้นละ โดนเทคสองไปวันนี้สองเทคกันหมด ไม่มีใครเทคแรกสักคน
ป่าที่ไหนให้ว่า
ครับ ครับ สุดยอด ครับตอนนี้ก็
โอเคครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแบ่งกันก็ได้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 
แดด ล่ม เอ้ยแดดร่มลมตกนะครับ
พรุ่งนี้ยังไม่มีแผนเลยอะ
ก็
พระจันทร์คือตอนกลางวัน
ว่าจะอัดเพลงอะเราว่าจะอัดเพลง
ครับมีพระจันทร์อยู่ตรงหลังนะครับหรือบรรยากาศได้นะครับ
อืม ประมาณนั้นชิวๆ ครับครับ เจอกัน
แดดร่มลมตกตอนนี้
ครับครับ
กำลังสั่งลาบนะครับรอลาบกันอยู่ตอนนี้ ก็ นี่ตาไฟนะครับตาไฟทำเพลงชื่อเพลงว่าอย่างไรครับชื่อชื่อแบรนด์
เอ่อ A Part of Judy พี่
A Part of Judy นะครับครับเป็นแนวอย่างไรครับผม
ครับ แนวแนวทดลองไปเรื่อย
แนวทดลองเรื่อยดีครับการทดลองมันบัดตึกนะครับมันต้อง
ประมาณ
วิทยาศาสตร์มันต้องทดลองไปเรื่อยๆแล้วก็น้องปุ้นก็เป็นคุณป้อนนะครับกำลังมีทำสมาธิอู้กระป่าอยู่ในดอย ดีครับ
เห็นดีครับ
ประกาศขายผ้านักดนตรีเป็นหลายอย่างเนาะ
เอาละ
นี่ก็เป็นทีมงานนักดนตรีเมืองเชียงใหม่นะครับที่ว่าเป็นสายป่านะครับ บางคนก็ฟังบอกรู้เรื่องเพราะว่าเป็นเล่นด้วยจิตวิญญาณเบิ่นะครับจิตวิญญาณก็คนมันก็ มันก็แตกต่างกันไปนะครับความชอบดนตรีอาจจะชอบเหมือนกันนะครับแต่ ความชอบสไตล์รูปแบบอารมณ์ มันก็แตกต่างกันไปนะครับ อย่างผมนี่ผมก็จะเป็นไปตาม เพื่อชีวิต อย่างคุณป๊อปมันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติไซเคเดลิกอย่างประมาณนี้นะครับ อย่างน้องไฟมันก็เป็นตัง โฟกล่องลอยล่องลอยนะครับเหมือนความรักตามวัยเปิ้นนะครับ
มันเป็นมันเป็นยังไงครับโฟกลองลอย
ลองลอยต้องลองลอยนะครับต้องไปถามลองลอยที่ที่บ้านเปิ้นนะครับบ้านมันอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับ
อ๋อต้องลองลอย อ๋อ
อ๋อบ้านรองต้นขามนะครับ
ครับ
แต่ก่อนต้นมะขามนะครับต้นมะขาม
นี่จะเป็นต้นเล็ก
นะครับนั่นเป็นลาน ปูต้นมะขาม
ๆต้นใหญ่ๆมันน่าจะโดนชาวบ้านตัดไปหมดแล้ว
ครับ
บ้านรองต้นขามอำเภอดอยสะเก็ด
อ๋อ
จูดียาร์ดแคมป์
ครับจูดี้ยาร์ดแคมป์เนี่ยโปรเจกต์เพียบครับตรง ฝั่งตรงนู้นจะเป็น สตูดิโอนะครับอัดเพลง
ใครอยากมาอัดเพลงชิวๆม่วนๆก็ได้นะ
โอเคเจ้าของบ้านยินดีต้อนรับ
ทดลองนักยินดีต้อนรับนักทดลองทุกท่าน
ครับ ครับครับ นี่ปอเล่นดนตรีให้ฟังอยู่นะครับ แดดร่มลมตก ครับ นี่เป็นอีกหนึ่งวันที่มา เยี่ยมเยือนสหายนักดนตรี ที่ดอยสะเก็ดนะครับผม ก็ มาถึงก็เจอ นักดนตรีเลยครับ เล่นอยู่ตรงกลางทุ่งตรงนั้น คนรักดนตรีครับอยู่กับดนตรี หัวใจดนตรี ดีครับ วันนี้มาภาคสองนะครับ เมื่อวานได้เพลงไปหนึ่งเพลงชื่อ ชายตกปลา เจอแล้วบุพเพอาละวาดอีกแล้วเราเจอกันที่แพร่ ครับ ดีครับ จานป๊อตก็อยู่นะครับ
Heart of gold and I getting old.
เสือดำอะ
ครับ
<laughs> กดตีนนี้ข้างหนึ่งเป็นม้าข้างหนึ่งเป็นเสือดำ
รถรุ่นอย่างอะไรเสือ
<laughs> ม้าดำก็เสือดำอ่ะ
เสือดำเนาะถ้าเสือดำแบบจมนี่แบบดึงออกเนาะ
ถ้าทำสีเดี๋ยวผมจะชอบมาติดอยู่บ่อยๆ
กากากา
ครับ
วันนี้มีโปรเจกต์พิเศษ เดี๋ยวอัดเพลงให้ไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนที่พวกเราอัดเพลงกัน ก็ตอนนี้ก็รอ จานป๊อตอาบน้ำให้สดชื่น แล้วก็ ไฟเตรียมตัวนะครับ ตามติดวิถีชีวิตฮิปปี้ครับ คนพวกนี้นี่ฮิปปี้ของจริงครับใช้ชีวิตกันแบบนี้ ครับตอนนี้เราก็อยู่ใน บ้านที่จะเตรียมตัวอัดเพลงนะครับ นี่น้องไฟกำลังตั้งสายอยู่ ใส่หมวกด้วย นี่อุปกรณ์อัดเพลงครับเป็นมิกเซอร์ยามาฮ่าแล้วก็ MacBook หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ ไมค์คอนเดนเซอร์ เดี๋ยวลองทำ demo กันนะครับ แล้วก็มาติดตามกันว่า เพลงจะออกเป็นรูปเป็นร่างยังไงนะครับ